สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับศูนย์เมตตาเนอร์สซิ่งแคร์นะคะ วันนี้วันที่ สี่ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เอ้ย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้มาส่งพี่บิวนะคะ ที่กรุงเทพกรีฑานะคะ เดี๋ยวให้พี่บิวแนะนำตัวเองนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบิวค่ะ มา
มารับเคสที่ไหนคะ
มารับเคสที่ปรีชาค่ะเรทเงินเดือนสองหมื่นห้าเหมาจ่ายค่ะพร้อมกับ่นายจ้างค่ะ
ใช ค่ะ ใช่เรทเงินเดือนเหมาจ่าย
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะทานกับนายจ้างนะคะ
ค่ะ
พี่ๆคนไหนสนใจสมัครงานสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่านายจ้างท่านไหนสนใจที่อยากจะหาคนดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุ หรือว่าพี่เลี้ยงเด็กสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่ช่องทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทางเบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สาม เก้า ก็ได้นะคะ พี่ๆคนไหนสนใจสมัครงานติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้พวกเราขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ